โครงการ3มก็คือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มค่ะให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมและกับเพื่อนๆจากอีกหลายโรงเรียนในจังหวัดเลยค่ะที่กำลังสิจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเข้ารายงานโตกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเลยหลังการสอบสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทค่ะพร้อมส่งเอกสารสมัครเรียนและก็สมัครเข้าร่วมโครงการ3มนายพงศกรรัตนภูนักเรียนจากโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคมค่ะบอกว่าเจ้าของและกับหมู่ส่วนใหญ่ค่ะมาจากครอบครัวที่มีฐานะบ่ค่อยดีปานใดหลังจากฮู้ว่ามีโครงการก็มีความสนใจเป็นอย่างหลายค่ะเพราะว่าสิได้ซอยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวนอกจากนี้ค่ะกาสิได้มีงานมีรายได้ไปจุนเจือให้กับครอบครัวนำและที่สำคัญค่ะเหตุให้ได้รับวุฒิการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเป็นเส้นทางในการก้าวสู่การเฮ็ดงานที่มั่นคงเดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องนักเรียนแน่ค่ะ
อย่างสมมติว่า
โครงการที่ดีครับทำให้นักเรียน มีงานทำแล้วก็มีวุฒิไปด้วยครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีเงินเรียนมหาลัยครับทำให้แบบประหยัดเงินพ่อแม่ไปด้วยส่งตัวเองเรียนไปด้วยครับ ก็ไม่หนักครับ เพราะว่าเรียนออนไลน์ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ลองศึกษาดูได้ครับ ก็แนะนำที่สิ่งที่เราไม่รู้ครับ ว่าถ้าไปทำงานอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะด้านนางปริดารวมคำจัดหางานจังหวัดเลย เพิ่นก็บอกว่าโครงการ3มเกิดขึ้นโดยกรมการจัดหางาน เป็นหนึ่งในโครงการประชารัฐที่สิให้โอกาสผู้ที่จบการศึกษาระดับม.6 ปวช หรือว่าเทียบเท่าค่ะให้มีโอกาสได้เฮ็ดงานในสถานประกอบการขนาดใหญ่ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับการศึกษาต่อในระดับปวส ไปจนฮอดปริญญาตรี โดยสถานประกอบการพร้อมค่ะสีสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนำค่ะ ไปฟังเสียงของจัดหางานในพื้นที่จังหวัดเลยแน่ค่ะ
ค่ะโครงการนี้เราเรียกว่าโครงการ3ม3มคือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาสำหรับน้องๆที่จบม.6 นะคะแล้วก็ไม่มีทุนในการศึกษาต่อนะคะน้องๆวันนี้มา 20 คนนะคะก็เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานจัดหางานจังหวัดเลยกรมการจัดหางานแล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกก็คือวิทยาลัย E-TECH นะคะเพื่อให้น้องเหล่านี้ได้สามารถที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็เขาก็จะได้เผชิญกับชีวิตจริงในเรื่องของการทำงานแล้วก็จะได้วุฒิการศึกษานะคะแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพากับคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของ ทุนการศึกษานะคะเด็กพวกนี้เนี่ยวันนี้มาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นโครงการที่เหมาะกับยุคนี้แห้งค่ะน้องๆนักเรียนที่กำลังสิเรียนจบในตอนนี้ก็เรียนออนไลน์กันค่ะเฮ็ดให้มีเวลาที่สิเข้าร่วมโครงการ3ม.นี่นอกจากสร้างเงินสร้างงานแล้วค่ะก็ยังเฮ็ดให้น้องๆมีวุฒิการศึกษาที่สิไปต่อยอดในอนาคตนำ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆค่ะผู้ใดที่บ่มีเงินปานใดนะคะที่สิบ่สามารถเข้าเรียนมหาลัยใดก็สามารถเรียนแบบนี้มีเงินใช้มีเงินเลี้ยงครอบครัวใดค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะพักกันจะข้าวก่อนช่วงหน้าติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ